ครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนกรองแอร์นะครับ ในยาริสปีสิบหก อันนี้ผมซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ สั่งใน Shopee มา ราคาไม่เท่าไหร่ครับ ลองไปเลือกดูแล้วได้ครับ วิธีการแกะนะครับ อันนี้แกะนะครับ แกะง่ายๆนะครับ นี่แกะออกมาก่อนนะครับ โทษนะครับ อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ ก็ ยกออกได้เลย เอามือสอด แนบๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ แค่นี้ครับ หลุดแล้วนะครับ อันนี้นะครับคือช่องที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ช่องนี้นะครับ ของแอร์จะอยู่ในนี้นะครับ มันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับตรงนี้ เราก็มือบีบ ตรงนี้นะครับ บีบแค่นี้ปึ๊บ แล้วก็ดึง ดึงอย่างนี้ได้เลยนะครับปุ๊บ นี่แหละครับ ดึงออกมาเลยได้ได้เลยนะครับ นี่ โอ้ จากสี น่าจะเป็นสีขาวนะครับ ของเดิมดูนะครับ เทียบกับของใหม่เรา ดำปื้อเลย เห็นนะครับ ความแตกต่าง นี้เราก็ ใส่กลับไปเหมือนเดิมได้เลยนะครับ ที่เดิมครับ ปรับ ครับ เหมือนเดิมครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็ฝาปิดเหมือนเดิม เวลาใส่กลับก็เอา ทางขวาเข้าแง่งไปก่อน อืม นี่นะครับ แค่เอา เสียบเข้าไป มันจะมีแล้ว ช่องของมันอยู่ แค่นี้ครับ ทางหัว เราก็บีบกลับเข้าไป ปึ๊ก แค่นี้ครับ ดูแล้วนะครับ วิธีใส่เก๊ะกลับเหมือนเดิม เราก็แย่เข้าไปเหมือนเดิม อืม ไม่ถนัดครับ ถ้าใช้สองมือนะครับ มันจะ กดลงไปปึ๊กเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ใช้สองมือก่อนนะครับ